สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ใช่คุณหรือเปล่าคะที่ มีนิสัยที่ชอบผัดวันประกันพรุ่งอยู่บ่อยๆยอมรับมาซะดีๆนะคะ โน้ตก็เคยเป็นค่ะ การที่คนเราผัดวันประกันพรุ่งเนี่ย มันไม่ผิดปกตินะคะ มันเป็นเรื่องธรรมชาติมากๆเลยที่ เราทุกคนนะคะสมองของเราเนี่ย มันจะมีแนวโน้มนะคะที่จะทำในสิ่งที่เล็กๆทำในสิ่งที่มันง่ายๆนะคะ เรื่องบางเรื่องที่มันยากหรือว่ามันต้องอาศัยความสามารถเยอะเนี่ยสมองมันจะคิดว่า มันจะเป็นอันตรายต่อคุณหรือเปล่า ก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากที่จะทำมัน เนาะ ปัจจุบันเนี่ยค่ะคนเราอะยุคสมัยตอนเนี้ยค่ะ พวกเราถูกเลี้ยงมาด้วยค่านิยมที่อะไรก็ได้ที่มันด่วนๆเร็วๆง่ายๆถูกเลี้ยงมาแบบสบายๆนะคะ เลยทำให้คุณเนี่ยไม่มีความอดทนทำให้คุณขาดระเบียบวินัยนะคะ ไอ้ซึ่งคำว่าระเบียบวินัยนี่เองนะคะมันทำให้คุณเป็นคนที่ผัดวันประกันพรุ่งอยู่บ่อยๆคุณรู้ไหมคะว่า อะไรที่ทำให้คนที่ประสบความสำเร็จประสบความสำเร็จมากขึ้นไปอีก นะคะ จากการที่โน้ตศึกษาศาสตร์แห่งความสำเร็จนะคะ เขามีผลวิจัยออกมาค่ะว่าการที่คนที่เขาประสบความสำเร็จประสบความสำเร็จมากขึ้นไปอีก ก็คือนะคะ คนกลุ่มนี้ค่ะ เขามีวินัยค่ะ มีวินัยต่อตัวเองนะคะคำว่าวินัยในที่นี้นะคะขออธิบายความหมายให้ชัดเจนนะคะเพื่อที่ว่าคุณเนี่ย จะเข้าใจมากขึ้นเนาะก็คือ วินัยค่ะ คือนะคะความสามารถที่คุณจะลงมือทำ นะคะ โดยที่ ไม่สนใจว่าคุณจะ มีอารมณ์ทำหรือเปล่าไม่สนใจว่าร่างกายคุณจะพร้อมไหมไม่สนใจว่าฐานะทางการเงินคุณพร้อมไหมนะคะก็คือทำนะคะเพื่อที่จะ มุ่งไปหาผลลัพธ์ที่คุณต้องการนะคะ ในที่นี้นะคะมันโน้ตไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยต้องทำให้มันดูเป็นเรื่องยากๆนะคะ บางทีค่ะเราเจอเรื่องยากๆเนี่ยเราก็ต้องรีบทำนะคะเพราะว่าอะไร ยิ่งเราไม่ทำค่ะเราก็จะเลื่อนมันออกไปเรื่อยๆเลื่อนออกไปเรื่อยๆ ยิ่งเราเลื่อนออกไปเรื่อยๆค่ะมันจะทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย ไม่อยากทำ นะคะเพราะฉะนั้น รีบทำค่ะ มีวินัยในตัวเองนะคะแล้วก็ลงมือทำ คุณรู้ไหมคะว่าชีวิตคนส่วนใหญ่เนี่ยค่ะ ล้มเหลวเพราะว่า เขาขาดวินัย เขาผัดวันประกันพรุ่งอยู่เรื่อยๆนะคะว่าไม่ลงมือทำสักทีรอให้พร้อม รอให้ฉันเก่งก่อนรอให้ฉันมั่นใจมากกว่านี้ก่อน รอให้ อันโน้นอันนี้อันนั้นมาแล้วก็แบบ คือรอไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะ มันเป็นสิ่งที่ สมองคุณนะคะมันกำลังหลอกคุณอยู่ นะคะ ถ้าคุณฟังเสียงในหัวคุณนะมันจะบอกว่า เนี่ยมันยากไปอ่ะฉันไม่มีความสามารถพอหรอก นะฉันก็ยังเด็กไปอ่ะฉันจะไปสู้อะไรเขาได้ ใช่ไหมหรือว่าฉันเนี่ย รอให้พร้อมก่อนรอให้ฉันพร้อมมากกว่านี้ก่อนฉันถึงจะลงมือทำ ฉันถึงจะมีวินัยนะคะ ถ้าคุณฟังเสียงเหล่านี้นะคะชีวิตคุณค่ะ ดิ่งลงเหวแน่นอน นะคะคุณจะไม่มีทางก้าวหน้าได้เลย เพราะฉะนั้น ถ้าคุณอยากที่จะ มีชีวิตที่ก้าวหน้านะคะมี result ตามที่คุณต้องการเนี่ยค่ะ คุณต้องติดตั้งวินัยให้กับตัวคุณเองนะคะหากคุณต้องการสำเร็จนะคะคุณก็ต้องดูว่านะคะว่า ดูคนที่เขาประสบความสำเร็จนะคะว่าเขาคิดยังไงนะคะ แล้วเขาทำอะไรนะคะคุณถึงจะมีในสิ่งที่คนที่ประสบความสำเร็จมี เนาะ แล้วก็ อย่างเมื่อกี้ที่โน้ตบอกไปค่ะว่า ถ้าคุณอยากที่จะประสบความสำเร็จคุณต้องมีวินัยใช่ไหมซึ่งการมีวินัยเนี่ยค่ะ ก็คือคุณจะต้องลงมือทำนะคะ ในสิ่งที่ ในบางสิ่งที่คุณไม่อยากทำ เนาะแล้วก็ คุณจะต้อง ตั้งกฎให้กับตัวคุณนะคะว่า คุณจะยอมเสียสละอะไรจะยอม sacrifice อะไรนะคะอย่างเช่นถ้าคนที่ต้องการลดน้ำหนักเนี่ยก็ อาจจะต้องตั้งกฎ อาจจะยอมเสียสละอย่างนี้นะก็คือว่า หลัง 6:30 นจะไม่ทานอะไรอีกเลยยกเว้นน้ำเปล่าเพื่อที่ว่าเขาจะได้น้ำหนักตามที่เขาต้องการถึงขนาดนั้นเลยนะคะ แล้วคุณลองคิดดูสิคะว่าถ้าคุณต้องการที่จะประสบความสำเร็จอะค่ะคุณต้อง sacrifice คุณต้องสละอะไร นะคะคุณจะต้อง สละเวลาในการฟังเพลงเพราะๆหรือว่าสละเวลาในการดูหนัง ช่องทีวีช่องโปรดของคุณ แลกกับอะไร แลกกับการอ่านหนังสือ แลกกับการเข้าคอร์สสัมมนาแลกกับการ ฝึกใช่ไหมฝึกวินัยในตัวคุณนะคะ เพื่อที่อะไร เพื่อที่คุณจะบรรลุเป้าหมายหรือว่าประสบความสำเร็จอย่างที่คุณต้องการนั่นเองนะคะเอาละค่ะ วันนี้นะคะโน้ตนะคะมี เทคนิคง่ายๆนะคะในการที่จะทำให้คุณนะคะ เป็นคนที่มีวินัยนะคะ การที่ เรารู้แล้วนะว่าเฮ้ยถ้าเรามีวินัยถ้าคุณมีวินัยเนี่ยคุณจะสามารถทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยค่ะ ยกระดับนะคะและคุณจะสามารถมีในสิ่งที่คุณต้องการได้เพียงแต่ว่ามันอาศัยนะคะ commitment ค่ะ commitment ก็คือว่าพันธสัญญาที่คุณให้กับตัวคุณเองค่ะว่าคุณจะลงมือทำเนาะ เอาล่ะขั้นตอนคือนี้คืออย่างนี้นะคะ เวลาที่คุณตื่นเช้ามาเนาะก็เอาสมุดปากกามานะคะ หาสมุดมาสักเล่มนึงนะคะเป็นสมุดส่วนตัวเลยแล้วก็ บันทึกค่ะว่า งานอะไรที่ คุณทำแล้วเนี่ยมันให้ผลลัพธ์กับคุณมากที่สุดนะคะ คืองานอะไร list ออกมา3อย่าง นะคะ แล้วนะคะให้คุณอ่ะ ให้พันธสัญญากับตัวคุณเองให้คุณตั้งสัจจะกับตัวคุณเองนะคะว่าคุณจะทำให้เสร็จภายในเที่ยงของทุกๆวัน นะคะถ้าไม่เสร็จ คุณไม่เลิก นะ เพียงแค่นี้แหละค่ะถ้าคุณทำอย่างต่อเนื่องให้ได้ทุกวันนะทุกวันทุกวันทุกวัน คุณจะกลายเป็นคนที่แบบว่า จากที่ช่วงแรกๆคุณจะรู้สึกว่ามันยากอ่ะคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ยากนะมันก็กลายเป็นว่าเป็นนิสัยของฉันว่าฉันเป็นคนที่มีวินัยแล้วอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม โน้ตอยากบอกว่า ไม่ใช่คนที่ฉลาดนะคะที่เขาประสบความสำเร็จ แต่มันคือนะคะคนที่ผัดวันประกันพรุ่งน้อยที่สุดล่ะค่ะ เขามีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จมากที่สุดนะคะ เอาละค่ะวันนี้นะคะก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะแล้วก็หากคุณนะคะชอบในเนื้อหาที่โน้ตได้นำเสนอไปนะคะก็ช่วยกดไลค์นะคะคอมเมนต์หรือแชร์ให้เพื่อนของคุณด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ